นายณภัทรโชว์ร่างทองแบบฉบับคนโสดปั้นหุ่นสุดปังกล้ามเป็นมัดๆก็มาซิกแพคก็มีคอมเมนต์มาเต็มจริงๆแม้จะยังโสดแต่ความโสดก็ไม่ได้มาแปลว่าหยุดดูแลตัวเองเลยสำหรับนายณภัทรที่อยู่ระหว่างบทบาทนักแสดงอิสระหลังหมดสัญญาช่องหนุ่มคนนี้ไม่เพียงมีบทบาทที่หลากหลายบนจอทีวีและเวทีละครเวทีอย่างอันธพาล 2499 The Musical แต่ยังทุ่มเทให้กับการดูแลร่างกายอย่างจริงจังจนกลายเป็นไอคอนฟิตเนสในหมู่แฟนคลับภาพชุดล่าสุดที่ถูกแชร์ในโซเชียลมีเดียเผยให้เห็นสัดส่วนที่เปลี่ยนแปลงชัดเจนกล้ามอกแน่นซิกแพคเป็นลอนๆพร้อมกันนั้นเจ้าตัวยังโพสต์แคปชั่นให้กำลังใจตัวเองว่า best version of me ซึ่งหลายคนก็ให้เสียงชื่นชมว่านี่ไม่ใช่แค่การโชว์กล้ามธรรมดา แต่เป็นการประกาศให้โลกรู้ว่านี่คือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของฉันปั้นหุ่นมัดกล้าม เส้นทางไม่ง่ายแต่คุ้มค่าเส้นทางสู่ร่างทองของนายณภัทรไม่ได้มาเพียงคืนเดียวเขาต้องมีวินัยทั้งเรื่องอาหารและการออกกำลังกายทั้งคุมอาหารอย่างเคร่งครัดลดน้ำตาลลดแป้งเพิ่มโปรตีนเพื่อซ่อมแซมกล้ามเนื้อ weight training และคาร์ดิโอ เพื่อโฟกัสกล้ามส่วนหลักเช่นกล้ามท้องกล้ามอกพักผ่อนให้เพียงพอให้ร่างกายมีเวลาฟื้นฟู และสร้างกล้ามสม่ำเสมอและอดทนความสำเร็จไม่ได้มาในชั่วข้ามคืนหลายคนเห็นร่างทองการปั้นหุ่นของนายณภัทรแล้วต่างปรบมือดังๆให้เลยเพราะหล่อมาก